มันบ่หอมลูกมันบ่หอม
เราสี่ที่ผ่าบ่หอมบ่
บ่บ่
เราลงผ่าบ่ เราลงผ่าโกเราต้ม
เอาเราต้ม
เราต้ม
ลงท่าที่มันมี
ตาเคยกินเหล้าเราต้มเมืองเหนือ
บ่แล้วบ้านเฮาจะกินก็ต้มคือกันแล้วลูกเอ้ย
อย่าง
แถวน้องห้าที่แถว
ถ้าได้ไปขึ้นเหนือจะเอามาให้
ไม่ต้องขึ้นเหนือเรามึงเอ้ยมึงต้มเอาเองก็ได้แล้วกูว่า
สูบยาบน
โอ้โห คักเลยล่ะ
ดูก็ดู ดูก็ดู ลูกหลานเซลเด้อเด้อปู่เด้อ
กูจะเอาไอ้คนยอมแพ้กูเนี่ย
เซลแล้ว
ผมบ่ยอมนะครับ ที่ได้ก็ได้นะครับ
อืม
เมากันหมดเลยนี่ วันนี้
อืม
ของเขาหรอวะ
เฮ้อ บอกมาเด้อ
อ่าเรื่องใบตองเดียว
ตามมุงมุงมุงดิมุงแน่นนะน้องตา
เปลี่ยนมุมก่อนเลย
เฮ้ยจะไง
เลยปู
มีแห้ง
เออตอนนี้มีไฟดูด คนไปทั้งหมด
อย่างมีไง
อืม
แต่ที่ตามเนาะ
อืมมีแห้งเลย บ่มีหยังหอมทำใบตองแห้งหรอก
อืม
ใบแต่ร่นไฟโอ้ย มามากูละพันเองสัน มาละใบแต่กู เวลาดูดมันดังกล่าว กล่าว
ไฟนะครับ
เฮ้ยมันละกล่าวบอกประทัดเลยแต่พลุเลยดิ
พอโดนไฟแป๊ะแป๊ะแป๊ะเลย
ปู
เออ
ลือซาเลย
ใบอะไร ปูเอาสายเขียวเปล่า
อันไหนแน่พอไปล่นไฟให้แน่ ล่นไฟเด้อมันยังหอม
สบายแล้ว
อืม
จะเรียกหานี่ยากดีเด้ดิกูไม่ยากเลยเนาะ
กูดูสมัยตะกี้กูก็ดูจังสีแล้วล่นไฟ มันละหอมดีจะได้
ก่อนนี้ผมนี่
แม่นบอกพ่อ เออใส่เปล่าเปล่า คักจะได้
ใบอะไร
เคยทำอะไร
อาจารย์อายุเท่าไหร่
ใบแต้
อืม
ที่แท้
ใบแต้ลนไฟ
ห
หอมขนาดแล้วหอม
ตาเนาะ
อายุอาจารย์นะ
ถือใจถือใจ
โอ้บ่ต้องดอกลูกบ่ถึงดอกมึงบ่ต้องถามหา
ถามหาเลย อายุนับกันเลย
เอ้ยแห่งคักเราเว้ยเฮ้ย <laughs> ใบตองแห่งใบแต่ มาย่าพันอ้ายายเอ้ย เดี๋ยวกูจะให้เงินมึงไปซื้อ ยาสูบ ยาสูบห่อจากบาท
ยาก็จะหมดเลยยี่สิบบาท
เจ้าแปดเจ้าหา
เด้อปูนี่ผู้ขามาถวาย
คืออยู่บ่
คือเลยเนาะ
มึงลนไฟอยู่บ่
ล้นแล้ว
แมนบ่
เอาลองเบิ้ง
เดี๋ยวก่อน
เมาอย่าว่านะเด้อลงไป
เมากยาวาเด้อปู
บ่ยาก
คันลง
ว่าล้นไฟให้แล้ว
บ่ได้ คันลงบ่ได้เด้อครูบา
ใหญ่แท้ๆได้บ่า ใจยากคัก นั่น
ยอดยอด
ยอด
ยืนให้เลยเปิด
นั่น
ดังกล่าวกล่าวด้วยเนาะ
เลยเลย
คักของเพิ่นด้วยนี่ พอแล้วชอบไงแมันบ่ก็จัดให้ตัว
จัดให้จัดให้
จัดให้ให้ถือใจละบัด
ตามโตจัดให้
หอมดี โอ้
ไปแต่เห็นบอกเวลาสูบมันดังหูกล่าวกล่าวกล่าวคักจะได้
คือคือถึงไหม
เบิ่งเขาเบิ่งน้ำนะเด้อสูอย่าบ้าแต่หวยหลายเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมวย เดี๋ยว
ปูอาจารย์
ชามเขาชามน้ำเด้อเด้อลูกเอ้ย
ถ้าไม่ได้ผลบ่มา
ได้
ฝนก็บ่มา
ลอตเตอรี่ไม่ดิ
เดี๋ยวผมให้
ยังไม่รู้
ให้ฝนมันตกน้ำเนี่ยปู
อืม
ปูสูบหลายมันบ่เมาจะสูบ
บ่เมาดอก
ถือว่าปูมันไปสองแก้
แข็งแรง
คักเลยบัดนี้
คักเลย คักเลยบาดนี้
เลยบัดนี้
ตัวตรงนี้ปูเด้อ
อาดลาดเลยมาเนี่ย
ออดประสาทปลางกูเลย
อดปางกูครับ
ปูก็เซมเลยบ่
โอ้ยจังงันเนาะ
งานนี้
แล้วบ่ขอหยังหลายระวังขอเราโทษครับยาเสพ
หายบ่ได้สิ
ไม่ได้ก็ได้จะหาเราโทษมาให้ได้ก่อน
คือให้บ่ได้ก่อนมัน
โอ้โหยักเลยล่ะ
เมื่อขึ้นบ้านใหม่ก็เอามาฝาก
เดี๋ยวเงินพ่อ ผู้ใดล่ะ ของโตวะติ การตินาทายะวันตะวานังสังโกรัตโนโยโสพุทธังบารมีธรรมังบารมีสังฆังบารมีพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดอารณปฏินาดันโตสัมปันโนโสปฏิปทาวิญาณะอัตนะบารมีเมตตาสิทธิเตยนังอุตาวะยบารมีสิทธิเตโชนโมพุทธายะ รวย มันบอกกู อันกูดูล่ะกูเจ้ามันก็ยังติดใบแต่นั่นน่ะ คักบอ
เป็นยัง
จังไงเด้อ บ่จักเลยบัดนี้จักม่วนล่ะ
เอาสิบเลยครับเอาสิบม้วนเลยเกือบสิบเลย เกือบสิบเลย
กล้วยบ่
สูบร้อยดีป่ะ
แล้วอื่นหาตังค์โดนแล้วใบเตย
เคยได้สูบเนาะ
อืมกูจะวางไว้บ่มีหลังได้กูได้ดูคักคักจังซี่
มันก็มากแล้วเนี่ยของกันเรื่อง
สูบยาให้ถึงร้อยม้วน
ที่
ถึงจะลง
สูบมาหลายปี
คุณยายย่อนยาสูบละ อืมเออแต่งาน
เก้าสิบเก้าม้วนแล้ว
แม่แต่เราจึงได้เลย
โอ้จะถูกไปร้อยครบร้อยม้วนม้วนสุดท้ายแล้ววันนั้น
ล่างมาชม
ม้วนสุดท้าย
ตาเซชม
ตาเซตาเซ
ที่
ลางกู้
ที่อยากสูบบุหรี่ร้อยม้วน
หนองบัวตะคงร่างเขาอยู่หนองบัวตะคงตำหนักเขาเป็นตำหนักพระพิฆเนศปางเสวยสุข
ตาเซชมนะเราจะตาเซจะชมสุขเดีย
ตอนแรกปู่ว่าจะมาไหว้ร่างเขาจะมาไหว้เฉยๆแต่ท่านบอกว่าขอลงสูบยาหน่อย อืม
มาคืน
ร่างมาจากพระพิฆเนศ
บอ
ไปถูกหวยได้
ครบหนึ่งร้อยม้วน
ผู้ใดพันให้กูวังยา มันว่าคักวัดติ ล้มออกลูกล้มออก
บนแนนบนแนน
บนแนนล้มออก มันพิ้ว
มันบอกค่ะ เออนั่น
เอาชาวนามาเนี่ยเบิ้งพอกันสุด
เออนั่นล่ะ
ไปแหละ
เจ้าหน้าศูนย์คัก
อยู่ได้ไฟมีให้เนี่ยมันซื้อยัง
เอาบ่
อิ่มหมากอิ่มผู้ล่ะลูกเออ เขาบ่ต้องฉันก็ได้บ่ต้องกินก็ได้
มันจะได้มันทำไว้
อืมกูว่าบ่ปาน กูว่าบ่ปาน
ม่วนบ่พาน รักเมแล้ว
เขาอยู่กล้วย
แม่นคนบ่เคยดูดเนาะ คนบ่เคยดูดยากก็คือว่านั่นล่ะ
เอาตัวพี่บ่ได้บ่คบาน
อืมบ่บ่บ่ บ่ได้เลยพอเอ้ยมันเหม็นกูดูดบ่เป็นแนวนั้น
เอาตัวนี้เป็น
บ่ได้เลย
ให้สิบม้วน
มันบ่หอม
ต้องเลยนะ
ไปสองห้า
มันคือบ่หอมฮะ มันคือบ่หอม
ไม่ได้ใส่แป้งครับครูบาบ่ได้ทาแป้งนะ ยัน ยันมันอะไร
บ่ฉุน บ่หอม
หอมอย่างไรของไผของมันเนาะ
แม่นบ่
เออ
กูบ่มักนั่นนี่เลย บ่หอม
เอาตรงไม้ที่ครูบา
ให้มันหมดก่อนเนาะเสียดายมัน
ให้มันเลือกเอาที่
เสียดาย
ออกจากเงินเอาตัวหอมที่จะได้เอาตัว
ตาเลยอดเลยนี่เหลือเหลือเหลือสอง
จงมาให้เราอยู่
เหลือสอง
เหลือจากตัวจะได้บอลจะได้นับให้ทุกคน
บ่คือใบใจ
จะได้นับก่อนอู้สองแล้ว
บ่คือใบตองบ่คือใบแต่
สองสองเอาตัวนี้ใส่เลยเอาตัวนี้ใส่
อีหยังล่ะ
มันเหลือสองเอาตัวนี้ใส่ไป
ใบจังได
มันเหลือสองตัวนี้เอาตัวนี้ใส่นี่
มึงก็เอาไปใส่ที่ล่ะ
เอาลงมองเก่าที่นอก
อืมมันสิไปใส่อยู่
ไปใส่อยู่
เก้า บ่ถึง
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย สองหนึ่งหนึ่งเอ้ย
มันมาแต่ใดคืออ่านลง
ดูเลขเลขตาใหญ่นะคะ
อืม
ยาย อันที่ยี่สิบแปด
อืม
อย่าย้ำหมดเลย
ได้สองแปด จ้ะ
ก็แต่ขั้นเขียวซื่อๆเลยยาสูมึงน่ะ
บ่ถึงใจบ่ปู
คือไปแต่บ่ได้
คือว่าใจบ่ได้
ถูกหมดเลยแถวนี้
มองหมดเลยทางนู้น
ไปแต่ สบายสบายตาเด้อเราเด้อ งูกรอยอีแบบนี้
ตาเนี่ยกลา
บ่ได้บ่ได้
พวกใต้นบ่รอด
บ่ได้เลยมัน
เอานี่
อืม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเขาว่าอิ่มแล้ว
ค่ะค่ะ อืม อันไหนนะ อาเขียนหยังนี่
อ้าวเราได้ด้วยเนาะเอาผม
ยัง อิ่มยังอิ่มยังตาอิ่มยังยัง
ยังยัง
อินจังใดอยู่ กูดูที่หอดมาอื่นบ่ละ พี่ยันติ อรัตนบารมีเทพเทวดาทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในพื้นปัตตภีที่ดูแลธรณีตรงนี้อารณยันตินานตังบารมีเจ้าที่ภูมิวัดภูมิวาเจ้าที่ทางก็ดีเจ้าที่ไรนาที่นี่ก็ดีขออนุญาตในทำพิธีในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชาเป็นอำนาจแห่งบารมีที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ลูกหลานได้สร้างอำนาจบารมีเรือนสวยงามให้พ่อปู่และตายายขอบารมีจงเปิดพลังรัตตินานังสังกรัตนทายะอัตสาวิกาโรขอบารมีเมตตาเปิดองค์มหาเศรษฐีบารมีมงคลชัยมงคลสารณบารมีสิทธิอริยันตังรัตนังสังโกรโนโสขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดส่งความมุ่งมั่นปรารถนาขอบารมีเงินทองทรัพย์เงินทองหลังกองลักนะยันติวิอรณาปฏิวนันทาบารมีเมตตาเปิดอรัตโนโยโสปรันตุเม จ้า
เอาครูบาตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ก่อน
เอาแล้วพอแล้วครับไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว
ครูบาตัวนี้ก่อนนี่
ไม่ไหวไม่ไหว อืม อะคันติเมเทวาปรัตนาวิกายโยนิพวันตาเตโชนะโมตัสสะนุภาทาเรียกรัตนาบารเมจยันติโยนิวันตาเตโชนะโมตัสสะเต อนุตตรังอิคิริยคารตังสังกสานาเมตวาวิวายันโตนะโมโยโสนะโมตัสสะนุการันติเนอัตสังกยันตุนาธา ภวันตุเมตตา รวยรวยรวย
เอาให้ผมด้วยนะครับ
อะไรอีกนี่น้อง
เอาข้างล่างข้างบนเหรอครับ
อืม
ข้างล่างข้างบนเหรอครับ
ข้างบนนี่ต้องให้กูเขียนบนล่างให้กูลงไปเขียนข้างล่างใช่ไหม
ครับครับผมที่นี่เลยแหละครับลงไปมันก็หลายคนครับ
อะไร
เอามองนี่เลยแหละ
อืม
แปด แปดสองนั่นตัวเก้า
แปดสอง
แปดสอง
ล่างแปดสอง
แปดสองสี่
เป็นสอง แปดสอง อันนี้เลขสองนี่หนึ่ง
แปดสองหนึ่งตัวเก้าแล้วนั่นแหละ